ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดคอมเมนต์แฟนคลับคุณแอนอรดี พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับ ที่ทางด้านคุณแอนเนี่ยได้มีการนะครับมาคอมเมนต์ในข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ในเพจหมอรำสตอรี่ที่บอกว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ครับทุกคนเรียกได้ว่าทำเอาได้ใจแฟนคลับของทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอง และแฟนคลับของคุณแอนอรดีเองนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่านะครับทุกคนอ่ะแฟนคลับคุณแอนมาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างนะครับ แฟนคลับคุณแอนอรดีนะครับได้มาคอมเมนต์ในแฟนเพจของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับบอกว่าเป็นแฟนคลับน้องแอนนะคะ แต่ก็ชอบน้องเหมือนกัน หมายถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นแฟนคลับน้องแอนนะคะ แต่ก็ชอบน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกัน น้องกตัญญูมีเอกลักษณ์ เสียงเพราะ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งยากค่ะ เห็นด้วยกับคุณแอน ดูข่าวน้องเรื่อยๆนะ นี่คือน่าจะเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณแอนอรดีเลยนะครับ เพราะว่าตามไปทุกข่าวนั่นเองครับทุกคน ต้องบอกได้ว่านะครับเป็นแฟนคลับตัวยงเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามาคอมเมนต์ในเพจของอุ้มอิ่ม เพราะว่าแฟนเพจของอุ้มอิ่มอย่างที่ทุกคนทราบว่าคือข่าวอุ๋งอิ๋งเยอะมากนะครับ นี่คือเป็นแฟนตัวยงของคุณแอนอรดีนะครับที่มาคอมเมนต์แบบนี้ว่าเป็นแฟนคลับน้องแอนนะคะ แต่ชอบน้องเหมือนกันกตัญญูเสียงมีเอกลักษณ์นะครับ เสียงเพราะแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งยากค่ะ เห็นด้วยกับคุณแอนดูข่าวน้องเรื่อยๆนะครับ เรียกได้ว่านะครับเมื่อวานนี้ที่คุณแอนมาคอมเมนต์นะครับแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้เนี่ยครับทุกคนเรียกได้ว่าโหทำเอาได้ใจแฟนคลับของทั้งสองฝั่งเลยก็ว่าได้ครับทุกคน นะ ต้องบอกว่าเกิดการเปรียบเทียบอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนสำหรับคุณแอนแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณแอนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากครับทุกคนเป็นคนที่ห่วงใยอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลาถ้าทุกคนสังเกตได้ ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะขึ้นบ้านใหม่ไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะขึ้นเสาเอกเสาโทไม่ว่าน้องจะทำกิจกรรมอะไรนะครับคุณแอนอรดีเนี่ยก็จะมาคอมเมนต์ อวยพรแล้วก็ยินดีอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ครับเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากๆ แล้วก็คุณแอนเนี่ยถือว่าก็เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์หมอลำอีกหนึ่งท่านที่อายุแบบว่า เป็นรุ่นพี่แล้วเป็นอายุแบบรุ่นพี่แต่ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำอีกวัยหนึ่งต้องบอกว่าคนละวัยมากกว่าครับทุกคนเนาะเป็นคนอุ๋งอิ๋งก็อยู่ในบริบทของน้อง ซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์อายุยังน้อย ส่วนพี่แอนก็เป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำที่แบบว่าอีกรุ่นหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมิมมองว่าเห็นแต่ความดีเลยอะที่แฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปคอมเมนต์พี่แอนอรดียังไงบ้างนะครับแฟนคลับของพี่แอนอรดีนะครับแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะครับในโพสต์ของพี่แอนอรดีนะครับก็มีหลากหลายข้อความนะก็บอกว่า รักคุณแอนอรดีค่ะนะครับขอบคุณที่นะครับ รักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับรักคุณแอนอรดีค่ะขอบคุณนะคะที่ห่วงใยน้องนะครับขอบคุณที่มาคอมเมนต์แบบนี้นะครับ คือแฟนคลับค่อนข้างที่จะไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยนะครับนะ แฟนคลับอุ๋งอิ๋งด้วยแฟนคลับคุณแอนอรดีด้วยนะครับหลากหลายความคิดเห็นนะครับทุกคนสำหรับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับทุกคนสืบเนื่องมาจากเพจหมอลำสตอรี่นะครับก็ได้โพสต์แบบว่าเกี่ยวกับคำพูดของทางด้านบอสโจนะครับที่บอสโจเนี่ยได้มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งประมาณว่า คืออุ๋งอิ๋งก็คือเป็นไอดอลก็คือไอดอลเนี่ยก็คือครูไปแล้ว นะครับสำหรับคำว่าไอดอลนะทุกคนก็คือเป็นครูเป็นแบบอย่างนะครับให้กับศิลปินรุ่นน้องนะครับอย่างน้องหลายๆท่านเลยที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยครับทุกคนหลายคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่น้องเพลงพิมรดาเองก็มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ หรือน้องโซเฟียเองก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับหรือน้องอาอายเสียงวิหกเองก็มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลครับทุกคนแล้วอีกหนึ่งคนเนี่ยที่เข้ามาสดๆร้อนๆก็คือน้องฮักแพงที่โดนกระแสแบบว่าอาจจะแบบ วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาครับทุกคนก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเพราะฉะนั้นแล้วคุณแอนอรดีเนี่ยมาคอมเมนต์แบบนี้คือจบเลยเนาะคือจบเลยคือทุกคนคือแยกออกเลยว่านี่คือไอดอลอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะเราเห็นมิตรภาพของ คนในวงการบันเทิงนะครับที่ได้พูดถึงกันนะครับเราก็รู้สึกว่า นะ รักนะครับรักของ คือรักทั้งคู่เลยอะนะ รักทั้งคุณแอนอรดีแล้วก็ทั้งทางด้านของน้องอุ๋งอิ๋งเองก็คือเป็นพี่น้องนะครับที่รักกันนะครับทุกคน นะเป็นพี่น้องที่รักกันมาโดยตลอดอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันว่าคุณแอนอรดีจะเม้นอุ๋งอิ๋งเนี่ยในทางที่แบบด้านบวกเสมอนะครับบางคนก็บอกว่าพี่สาวของอีหลาน้อยมาแล้วนะครับถูกต้องที่สุดเลยค่ะคุณแอนรักคุณแอนอรดีจาก FC อุ๋งอิ๋งครับนะครับ แมนครับนะครับนี่วาสนานางใหญ่คักอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ นี่เลยนะครับรักคุณแอนเหมือนกันค่ะขอบคุณที่เอ็นดูน้องนะคะ ผมฟังคุณแอนพูดแล้วน้ำตาไหลครับขอบคุณคุณแอนครับนี่คือโอ้ทุกคนคือแฟนคลับของทั้งคุณแอนแล้วก็ของอุ๋งอิ๋งนะครับที่แบบว่ามาคอมเมนต์แบบรัวๆกันเลยอะนะครับ นะเนี่ยส่งกำลังใจให้คุณแอนเหมือนกันนะคะจาก FC อุ๋งอิ๋งค่ะ จาก FC คุณแอนค่ะนะครับ รักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นกันคือทุกคนแบบ FC คือรักกันน่ะเราเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกแบบรักนะครับซึ่งต้องบอกว่า FC คุณแอนอรดีเนี่ยน่ารักนะอย่างบางทีมีกระแสเปรียบเทียบแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นFC ของคุณแอนอรดีเนี่ยมาแบบต่อว่าใครอะไรยังไงแล้วก็ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองก็น่ารักเวลาเกิดกระแสเปรียบเทียบกันเขาก็จะบอกว่าศิลปินคือรักกันดีนะไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบได้ไหมอะไรแบบนี้ซึ่งก็จะมีแบบ บางข่าวเนาะที่เอาไปเปรียบเทียบแบบบางคนคือไม่ประสงค์ดีอ่ะอยากให้ตีกันนั่นเถอะครับทุกคนอยากให้ FC ตีกันแต่เขาก็ไม่ตีกันถ้า FC ที่มีสติจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาตีกันนะครับ เขาก็ไม่ได้มาตีกันอะไรแบบนี้เลยนะครับ นะครับก็น่ารักกันไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครรักคุณแอนเพิ่มขึ้นบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยแต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสมองแบบโอ้โหคุณแอนแบบ มาคอมเมนต์ทีเดียวคือจบเลยอะนะครับมาคอมเมนต์ทีเดียวคือแบบ นะจบเลยแล้วก็ต้องบอกว่าคุณแอน น่ารักมากนะครับตอนนี้ก็กำลังดูแบบคนที่มาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ้มอยู่นะคือเมื่อวานนี้แฟนคลับคุณแอนมาเม้นต์ในช่องอุ้มอิ้มเยอะมากครับต้องบอกแบบนี้ฮะ คืออุ้มอิ้มก็ได้มีการลงภาพแอดไปในเพจสำรองแล้วก็มีเพจจริงนะเพจอีกเพจหนึ่งก็มีคนบอกว่าโหหลากหลายคอมเมนต์มาก หลากหลายมากจริงๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญอุ้มอิ่มขอเชิญชวนอีกหนึ่งรอบตอนนี้มาลัยเรากำลังจะแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเข้าไปร่วมได้เลยนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับมาลัยบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับรักทุกคนนะครับ